Hello สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวก็มีลมพายุ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แต่ก่อนจะไปเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศ เรามาเรียนภาษาอังกฤษในเรื่อง The Weather กับ Teacher Chanida กันดีกว่าค่ะ Objectives: Describe the weather. Explain the different types of weather: sunny, windy, cloudy, and rainy. Describe the activities you can do during the different types of weather. วัตถุประสงค์ของคลิปวิดีโอนะคะ 1. บรรยายถึงสภาพอากาศ 2. อธิบายถึงความแตกต่างระหว่างสภาพอากาศ เช่น sunny, windy, cloudy และ rainy 3. อธิบายถึงกิจกรรมที่ทุกคนสามารถทำได้ในระหว่างสภาพอากาศที่แตกต่างกัน What is weather? Weather is the condition of the atmosphere at a particular place and time. It describes whether the atmosphere is hot or cold, wet or dry, calm or stormy, clear or cloudy, windy or still. สภาพอากาศคือภาวะลมฟ้าอากาศที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น เป็นการอธิบายถึงสภาพอากาศเพื่อให้ทราบว่า ร้อนหรือเย็น เปียกหรือแห้ง ฟ้าสงบหรือมีพายุ ฟ้าแจ้งหรือมีเมฆมาก มีลมหรือสงบ Sunny weather. Sunny weather happens when the sky is clear or has few clouds. The sun's rays shine through and warm the surrounding air. สำหรับสภาพอากาศ sunny weather นะคะ ก็คือสภาพอากาศที่มีแดดมาก เกิดจากการที่ท้องฟ้ากระจ่าง มีเมฆน้อย และทำให้เกิดอากาศอบอุ่นค่ะ What activities do you like to do on a warm sunny day? มีคำถามที่อยากจะมาถามทุกคนนะคะ กิจกรรมอะไรที่ทุกคนชอบทำในวันที่มีแดดคะ กิจกรรมแรกที่อยากจะนำเสนอนะคะ Go fishing หรือว่าไปตกปลานั่นเองค่ะ ส่วนกิจกรรมต่อไปนะคะ ก็คือ Go camping หรือไปออกแคมป์นั่นเองค่ะ Windy weather. Wind is moving air. When the air is moving very fast, the weather is windy. สำหรับสภาพอากาศ windy นะคะ คือการที่มีลมพัดผ่านอากาศ และเมื่ออากาศมีการเคลื่อนตัวที่เร็วมาก สภาพอากาศนี้เรียกว่า windy ค่ะ What activities do you like to do on a windy day? และคำถามก็คือ กิจกรรมอะไรที่ทุกคนชอบทำในวันที่มีลมคะ และกิจกรรมที่ครูอยากจะนำเสนอก็คือ flying a kite หรือการเล่นว่าวนั่นเองค่ะ Cloudy weather. On a cloudy day, the clouds block most of the sun's rays from reaching the earth's surface. ในสภาพอากาศ cloudy นะคะ ในวันที่มีเมฆมาก ก้อนเมฆบดบังแสงจากดวงอาทิตย์ที่จะส่องมายังโลก ทำให้เราเห็นแต่ก้อนเมฆค่ะ What activities do you like to do on a cloudy day? คำถามก็คือ กิจกรรมอะไรที่ทุกคนชอบทำในวันที่มีเมฆมากคะ วันนี้ครูขอนำเสนอกิจกรรมที่เราสามารถทำในจิมได้ค่ะ Playing basketball หรือว่าการเล่นบาสเกตบอล และอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือ Do yoga หรือการเล่นโยคะนั่นเองค่ะ กิจกรรมทั้งสองกิจกรรมนี้ เราสามารถทำได้ในพื้นที่ร่ม หรือในโรงยิมนั่นเองค่ะ Rainy weather. Rainy weather happens when water falls from clouds. Clouds are made of tiny water droplets. When these droplets become too heavy, they fall to earth as rain. สำหรับสภาพอากาศ rainy นะคะ หรือว่าสภาพอากาศฝนตก เกิดจากการที่มีน้ำฝนร่วงลงมาจากก้อนเมฆนั่นเองค่ะ ก้อนเมฆเนี่ยสร้างหยดน้ำหยดเล็กๆ และเมื่อหยดน้ำเหล่านั้นมีจำนวนมากขึ้น เพิ่มปริมาณมากขึ้น พวกมันก็เลยตกมายังโลก และกลายเป็นน้ำฝนนั่นเองค่ะ What activities do you like to do on a rainy day? คำถามก็คือ กิจกรรมอะไรที่ทุกคนชอบทำในวันฝนตกคะ ครูอยากจะนำเสนอ 2 กิจกรรมที่เรียนสามารถทำได้ในวันฝนตกค่ะ Clean the house หรือการทำความสะอาดบ้านนั่นเองค่ะ Play games หรือการเล่นเกมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้จากคลิปวิดีโอไปแล้ว ต่อไปนี้เราจะมาเช็คเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ Check for understanding. What is weather? What are the different types of weather? What kind of activities can you do during the different types of weather? Why is it important to know the weather? กิจกรรมเช็คเพื่อความเข้าใจ 1. สภาพอากาศคืออะไร 2. สภาพอากาศมีความแตกต่างกันอย่างไร 3. กิจกรรมอะไรบ้างที่คุณสามารถทำได้ในสภาพอากาศที่แตกต่างกัน 4. ทำไมการเรียนรู้เรื่องสภาพอากาศถึงมีความสำคัญ ฝากให้ทุกคนที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ กลับไปทบทวนและตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้นะคะ Thank you for watching.